พี่น้องค่ะ ตอนนี้เขาก็เปิดไฟแล้วเนาะค่ะก็บรรยากาศจะ จะสวยมากก่อนอ่า ตอนยามเว็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ มึงนะคะ ไฟมันสีออกเป็นสีขาวๆเนาะค่ะ แต่อีกวันหนึ่งอ่ะมันเป็นไฟสีเหลือง แต่ Roong ก็บ่ได้ไปเนาะค่ะ เพราะว่า มันบ่มีเวลาไหมค่ะ ตอนนี้ก็สิสองทุ่มแล้วเนาะค่ะจังไดก็สิฟ้าวกลับไปเตรียมของอีกเพราะว่าต้องเดินทางมื้ออื่นอีกค่ะ มีเวลาจำกัดไหมค่ะ
Не были? Нет. Едете либо летом, либо в новогодний праздник. Вот это да! Есть! Мы идем в атаку! Так, голову с плеч этому парнишке озорному есть! Готово! Хватай в руки меч. Держи. Отрубай. О-хо-хо-хо! Защитил свою даму! Есть! Так, а теперь поднимай вверх, поднимай. За плащ хватай. Желание загадай. А я смываюсь! Есть! Готово! Вот это да! Ну давай теперь. Понравилось? Вам? Самое главное, вы
โอ้ยตรงนี้งามๆค่ะทุกพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะให้แฟนมาถ่ายเนาะค่ะมื้อนี้มีอันนายแบบค่ะ ส่วนหลาย Roong บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะค่ะจะให้อันแฟนเป็นนายแบบนิโคไลที่รักที่สุด